วันมาดิ
สัมภาษณ์พี่ดำก่อน นี่อยู่ที่หน้างานนะวันนี้ได้13ร่างนะ วันนี้ถือว่าเป็นประวัติการเลยนะพี่ดำขอบคุณมากที่ทีมเคนาย ที่พาน้องหมาไปว่ายน้ำ ไปว่ายอีกเปล่าเนี่ย
ก็จะไปค่ะ
ไปบ่อยนะ
แต่วันนี้จริงๆแล้วเราพอดีเราพอมาชี้จุดแรกตอน9 โมงเราก็มันก็ได้ต่อ
ชี้ยาวเลยนะวันนี้ยาวเลยนะ วันนี้เยอะมากเลย13ร่างไปต่อนะพี่เด็กพี่ใหญ่ แต่ว่าไอ้โน้ตมันกลับบ้านเหรอ
ใช่ครับ ญาติเสียครับ
แปลกอีนะเอาเลยขาดหนึ่งกำลังฐานช่างเป็นไงบ้างเรียบร้อย อันนี้ไม่ใช่
เจนายครับเจนาย
อันนี้เคนายอ๋อทีมทหารฐานเคนาย
มาจากค่ายอะไรนะ
อันนี้จากไหน เคนายด้วยกัน เคนายช่วยนำทางวันนี้ มาเริ่มเปิดเลยเริ่มเปิดตอนเช้าขอบคุณมากนะ
วัน
ไอ้วันเป็นไง ไอ้วันวันนี้รถเสีย
ครับผมรถเสีย
เลยไปตัดเหล็กแทน
ก็ตัดเหล็กครับ
ตัดเป็นเหรอวะ
พอได้อยู่
อ้าวตัดไว้เหรองั้นก็ไปตัดแทนเลยไม่ต้องไปขับรถแล้ว
ก็ถ้ารถไม่เสร็จก็จะตัดเหล็กตลอดเลยครับผม
เมื่อกี้เห็นไปช่วยเก็บร่างเลย
ก็ช่วยพี่ๆเขาครับ
ทำทุกอย่างเลยเว้ยเอาขยันดี เต็มที่แล้วรถเป็นไรเสียวัน
อ๋อบุกี้ฉีกครับผม
อะไรนะ
บุกี้
อ๋อบุกี้ฉีกแล้วพรุ่งนี้เสร็จไหม
ไม่รู้นะพี่เขาบอกว่าเอาบุกี้ใหม่มาให้อะ
โอเค เอาเขาอยู่ไปก่อน ไปดูหน้างานหน่อยขอบคุณมากพี่ดำ อันนี้เคนายป่ะเนี่ย เฮ้ย
จอนค่ะ
จอนไอ้ตัวนี้ไม่เคยเห็นว่ะของใครเนี่ย รับไปเลี้ยงเลย สวัสดีครับ เฮ้ยตัวนี้ใครเลี้ยงวะเนี่ย
จอนนี่ครับ
ฮะ
จอนนี่ครับ
อยู่แถวนี้เหรอ นะ เจอเหรอ ตัวคนใหม่ป่ะ เจอ
เดี๋ยว
เคจอน
นี่เจจอน
เคจอนสวยดีนะ พี่ดำรับไปเลี้ยงเลยดิพี่ดำ
ฮะ
ฝึกได้ไหมอย่างนี้
เอาไปฝึกไหม
อายุมันมากเกิน
อายุมากไป เจออีกหนึ่งร่าง
น่าจะเจอ
ประมาณนั้นครับ
อะไรนะ
แต่ว่าเพิ่งเจอแค่แขน
เพิ่งเจอตัวแขนใช่ไหม
ครับ แต่เดี๋ยวกำลังเดี๋ยวจะเข้าไป
พอดีวันนี้ไอ้โน้ต ญาติเสีย
ครับญาติเสีย
วันนี้เป็นวันประวัติการนะวันนี้ได้13ร่าง แล้วก็เจออีกแล้ว
ครับ
มันเจอเราเหมือนเจอจุดที่เขาหนีไปรวมกันน่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวยังใส่หน้ากากหน่อย ทีมงานลงแล้ว น่าจะพบชิ้นส่วนนะ จุดเดิม พอ เยี่ยมมากวันนี้ ชาตรี เจอละ ลุย ไอ้โน้ตไม่อยู่อีก
ครับไป
ไอ้โน้ตย่าเสีย
ญาติเสียฮะ
เอามีใครมีก็ลุยก่อน
อันนี้ นี่เจ้าของรถเบอร์14นะ
เฮ้ยขอบคุณมากเลยนะ
นายวันนะเจ้านายวันครับ
เจ้านายวันเป็นไรรถเป็นไรอ่ะ
อ๋อบุ้งกี่ฉีกครับ
พรุ่งนี้หายไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หา
ก็หาอะไรให้อยู่
หาอะไรอยู่ครับ
แล้วไอ้เรื่องใบอนุญาตมันไม่มีปัญหาเลยไหม
จริงๆไม่มีครับก็คือ
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรแค่เขาไปต่อใบอนุญาตแล้วแบบว่า เขายังไม่เปิดนะครับ
อ๋อโอเค
ก็คือจ่ายมัดจำไปแล้วทุกอย่าง
ดูเขาด้วยนะ
ก็คุยกับทางเขต
โอเคเอา
แล้วเดี๋ยวครับไม่มี
ก็ว่าไปตามระเบียบให้ดีนะ
ปัญหาครับ
นี่จุดที่เราเจอนี่เจออีกแล้วฮะก็ลงไปอยู่ สวัสดีครับ เอาให้ได้20นะคืนนี้ ทีมก็พร้อมฮะเตรียมลงลุย น่าจะเจอชิ้นส่วนเพิ่มแล้ว ก็คงเน้นตรงโซนนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเคลียร์ทางก่อน พี่ใหญ่ก็บัญชาการอยู่พี่ใหญ่อยู่นี่ พี่ใหญ่ถือโทรโข่งบัญชาการอยู่ พอเอาเข้า ไปแล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นร่างที่14นะ เจ้าที่เขาวันแรงงานก็ไม่ได้หยุดนะ เมื่อกี้ก็มีพระมาสวดให้พระจากวัดโพไอ้จากวัดโพวัดเสมียนนารี นี่ก็เป็นขุนศึกที่นิรนามนะไม่มีใคร เห็นก็ปิดทองหลังพระทุกคนนะ ถ้าทำตรงนี้ไม่ได้มีใครเห็นถ้าเราไม่มาไลฟ์ก็ไม่มีใครเห็นหรอกว่าใครทำอะไรอยู่ เขาก็ทำกันด้วยใจจริงๆนะ โซนนี้เป็นโซนที่คนหนีออกมาเยอะจริงๆนะแล้วก็ทับ อยู่กันเป็นกลุ่มเลยเขาต้องออกตรงนี้แล้วต้องวิ่งทะลุออกตึกนี้ไปเข้าใจว่าถล่มตรงนี้จะมีอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ที่ต้องขุดเพิ่ม เดี๋ยวคืนนี้ลุยต่อ ก็ใกล้ละใกล้ความเป็นจริงแล้ว อันนี้น่าจะเป็นร่างที่14นะ พี่ใหญ่ก็บัญชาการอยู่ ไม่น่ามากกว่าคนที่หายนะจำนวนไม่น่ามากกว่าน่าจะน้อยกว่าเพราะว่าบางคนเราไม่แน่ใจว่ามาทำงานหรือเปล่าเขาใส่ชื่อไว้ก่อน แล้วคนที่บอกว่าหายน่าจะเยอะกว่าคนที่จะเจอ อันนี้ก็เอารถตัวเจาะไปช่วยเกลี่ยเพราะว่าดึงออกมาไม่ได้นะ บางทีก็ต้องเอาตัวนี้ไปช่วยเปิดทางให้ดึงร่างออกมาได้ง่ายขึ้น จุดอื่นก็ลุยต่อนะไม่ได้หยุดนะ ทุกคนก็รออย่างใจจดใจจ่อนะ เพชรเกษม ขอบคุณนะทุกคน เต็มที่ทุกคนฮะ เอารถไปช่วยเคลียร์ก่อนน่าจะมี แล้วเป็นจุดที่เราเจอเนี่ย10 กว่าร่างนะ ก็เรียกเป็นมันทางหนีไฟ ST2 นี่ก็เพิ่มแสงไฟเข้าไปก่อนนะ เอาเตียงเอาไอ้ตัวที่ใส่ร่างลงมาแล้วฮะเห็นว่าสีเขียวๆนะนี่เป็นร่างที่14นะ นี่ส่วนใหญ่ก็อยู่ตั้งแต่วันแรกนะเนี่ย ทุกคนหนีลงมาทางเดียวกันนะทางหนีไฟมันเป็นจุดที่เชื่อมไปที่อาคารแล้วมันคนแรกๆก็รอดได้แล้วคนที่หลังว่ามีเขาก็บอกมีคนหลังตามมาแต่ว่าตึกถล่มไปก่อน เราพยายามหาจุดนี้มานานแต่มันโดนทับด้วยอาคาร33 ชั้นไง ด้านข้างเข้าไม่ได้ก็พยายามหาจุดเนี้ย ถอยแบ็คโฮ กลิ่นใช้ได้เลยครับ กลิ่นก็มากับหัวเจาะ เพราะหัวเจาะนี่เข้าไปเจาะตรงบริเวณที่พบร่างพอดี หัวเจาะมาอยู่ใกล้เราก็เอากลิ่นมาด้วยนะก็ได้กลิ่นแต่ไม่เป็นไรฮะเรื่องธรรมดาเรื่องธรรมชาติ นะเราพวกที่นี่ก็ไม่มีใครรังเกียจอยู่แล้ว เราทุกคน ตายไปก็กลิ่นอย่างนี้ทุกคนนะไม่ต้องห่วง ไม่ต้องไปรังเกียจอะไรนะทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้แหละสุดท้าย อันนี้ก็เป็นร่างที่14นะ ก็ไม่เป็นไรแล้วก็เห็นการทำงานก็ช่วยกันนะทุกคน ส่งมาเป็นทอดเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเดินโอกาสล้มมันเยอะ แล้วก็ส่งใจไปให้ ผู้ประสบเหตุนะฮะอันนี้เป็นร่างที่14นะ ทุกคนก็ไม่รังเกียจนะก็ช่วยกันอย่างคนละไม้คนละมือ ขอให้มีส่วนร่วมกันพาเขากลับบ้านนะ วันแรงงานนะได้กลับไปหาครอบครัวในวันแรงงาน แล้วก็ ไหว้นะก็เหมือนกับที่เราปกติเรา เป็นกำลังใจให้นะครับ ทุกคนก็มีส่วนร่วมนะรู้สึกว่าได้ช่วยก็พาเขากลับบ้าน นะ พวกเราก็ ส่งใจแผ่เมตตาไปให้นะ สุดท้ายเราต้องตามไปอยู่ดีอ่ะไม่วันใดก็วันหนึ่ง ทุกคนก็ต้องลงเอยทั้งนั้นแหละนะไม่ต้องไป คิดอะไรมากก็เป็น มรณานุสติฮะ แต่บางทีบางคนก็ไม่ควรจะจากไปไอ้เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะงั้น ต้องเอาเรื่องนี้ไปทำให้มันดีขึ้น ครับ โอเคนะก็ถึงฮะ เดี๋ยวคงเจอเยอะตรงนี้ผมคิดว่าวันนี้น่าจะได้ให้ได้ ถ้าถึง20ได้ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณนะ11คนที่ยังหาไม่เจอนะก็ใกล้แล้ว ก็เดี๋ยวต้องขุดต่อบริเวณเนี้ยนะ ทีมงานก็ไม่ถอยนะทุกคนก็อยู่ ตรงนี้ใช้คนเยอะหน่อยเพราะว่า มันมีพื้นที่เยอะแล้วก็เราเจอหลายร่างนะ พี่ใหญ่ เต็มล่างดีนะ เต็มไหม ฮะ เต็มเลยนะ
ล่างเต็มครับสมบูรณ์ครับ
หนึ่งล่าง สมบูรณ์ใช่ไหม
สมบูรณ์ครับ
แล้วมีอีกไหม
มีโอกาสครับ
มีโอกาสนะเต็มที่นะ
ครับ
เฮ้ยคนนี้ออกง่ายนะคนนี้ ไม่ได้โดนทับเหรอ
ก็ เป็นเป้าหมายที่เราเล็งไว้แต่แรกแล้วครับว่า
อ๋อครับขอบคุณมากนะ
ตรงนี้จะเป็นจุดที่คาดว่าจะเจอ
โอเค
แล้วก็เป็นอย่างที่เราคิดครับ
นี่ 14ใช่ไหม
ครับวันนี้ 14ครับได้ 14ล่างแล้ว
14 14 นะ อ่ะเช้ากลับบ้านวันแรงงานมาดี
ครับ
อ่ะ โอเค
ก็
ไป
ดีใจด้วยครับได้กลับบ้าน
ใช่เสียใจที่เสียชีวิตแต่ก็ดีใจที่ได้กลับบ้านนะ ทุกคนก็ไม่ทุกคนไม่ถอยนะที่นี่
หน่วยงานละหนึ่งคนหน่วยงานละหนึ่งคน
ไปเอาตัวแทน
หน่วยงานตัวแทน หน่วยงานละหนึ่งคน
ก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติ ผู้เสียชีวิตด้วยนะก็ให้ มีการหน่วยงานช่วยกันถือไปนะ ก็เป็นการให้ทั้งผู้เกียรติกับผู้เสียชีวิตแล้วก็ให้เกียรติกับหน่วยงานที่ร่วมกัน ทุกคนมีส่วนร่วมในการพาเขากลับบ้านก็เป็นพิธีการที่
ให้ทุกหน่วยมีส่วนร่วมครับ
ให้เกียรติกับผู้เสียชีวิตแล้วก็ให้เกียรติกับหน่วยงานที่มาร่วมกัน นะ
ไปเลยครับดีไวนำไปเลยดีไวนำไป โอเค
อ่ะไปพวกเราส่งใจตามไปส่ง กลับบ้านนะฮะเป็นใครเราก็ไม่รู้นะ แต่ก็เป็นเหมือนกับพี่น้องเราทุกคนแหละคนที่อยู่ที่นี่นะเหมือนกับครอบครัวเรา ไปกลับบ้านดีนะเพื่อน แต่ทุกคนเต็มใจทุกคนนี่ไม่ถอยนะ
ตัวแทนหน่วยงานละหนึ่งคนเชิญเลยครับถ้าพร้อมแล้ว
ไปส่งเพื่อนกลับบ้าน ไปโอเค เราก็ให้เกียรติเต็มที่นะผู้เสียชีวิต นะ
ได้รถไฟฟ้า
ไม่มีใครรังเกียจนะเพราะว่า
ไม่มี
ไง
ครับ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
พี่บ่าวครับตอนนี้หน่วยงานแต่ละหน่วยงานก็เป็นตัวแทนครับ
ดีใช่ให้เกียรติ
ครับ
หน่วยงานให้เกียรติคนตาย
ก็จะเป็น K9 2ครับแล้วก็ทหารช่าง 2 ใช่ครับแล้วก็ทางสรพ2ครับ
มีเคนายด้วยนะทหารจ้างอ่ะ ครับ
แล้วก็ทางมูทีครับ
โอเค อ่ะพวกเรา
ครับที่เหลือยังไม่มีอะไรถอยออกมานะครับรอคำสั่งเข้าไปถอยออกมา
ก็ดีช่วยกัน ก็เตรียมมันต่อไปนะ
ใช่ครับ
น่าจะเจออีกงานคืนนี้
ก็ ได้ขุดต่อ วิธีการก็คือเอาเครื่องจักรนำ
คือจัดนำก่อน
เครื่องจักรนำ
แต่ว่าเดี๋ยวเจออีกคนเนี่ยดูดิ มันก็เหมือนมาตามกันเป็น
เบื้องต้นเคสเนี่ยครับเป็นเศษที่วันเกี่ยวมาแต่เราไปเจอกระจุกผมก่อน
อ๋อ
ก็เลยค่อยๆคุยเขี่ย
ค่อยๆก็น่าจะเจออีกผมว่ายังมีกลิ่นไหม
ผู้ใหญ่ก็เลยสั่งคุยเขี่ยไปก่อน มีครับ
มีบ่อยเลย
ไม่ต้องเป็นไรธรรมดา เดี๋ยวเราก็กลิ่นอย่างนี้ทุกคนอะ
กินแล้ว
สุดท้าย
ครับ
หนีไม่พ้น
หนีไม่พ้นครับ
หนีไม่พ้นทุกคนก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ เป็นเครื่องเตือนสตินะ อันนี้คนที่14นะครับ
ครับ 14วันนี้ครับ
วันนี้ ทุกคนก็ไม่ถอยนะ
ไม่ถอยครับไม่ถอย
เต็มที่โหวันนี้แปลกเลยเมื่อเช้ามาเงียบนะเมื่อเช้าผมยืนอยู่คนเดียวทั้งไซ ยังมายืนตรงนี้เลย นี่อธิษฐานมาให้เจอหน่อย
เหรอคะตอนเช้า
ผมเช้ามาไม่มีใครเลยฝนตกนะ ผมนำพามเมื่อเช้าแบบยังงู
เมื่อเช้าจุดธูปเสร็จ
เหรอ
ก็เลยเดินเข้าไปดูหน้างาน
แล้วก็เนี่ยทีมเคนายนำเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เคนายดมนำเลยเมื่อเช้า
ใช่
ใหญ่
อืม
ยาก
รอรายละเอียดเพิ่มเติมมีที่เข้าด่วน
คนที่สูญหายก็เหมือนครอบครัวเรานะเพราะเราก็อยู่กันมาเป็นเดือนแล้วนะ
ครับ
ถ้าได้พาเขากลับบ้านก็ดีใจกับครอบครัวเขาด้วย ดี
พักผ่อนเดี๋ยว
คือตั้งที่มั่นเดี๋ยวก็เรียก
ไป
ตั้งในที่มั่นก่อน คืนนี้ไม่ต้องนอนหรอก
ครับพร้อมครับ
วันนี้ เป็น นะ อยู่กับผู้ว่าและสต
เก็บให้ดีที่สุดครับก็พยายามนะชิ้นส่วนอะไรต่าง
ครับ ครับผมครับ
ว่าไงอะ
ที่บ้านโทรมาบอกว่าไม่ใส่แมส
ที่บ้านโทร มาดูว่าไม่ใส่หมวก ไม่ใส่แมส
ก็บอกผมไม่ใส่แมส
โอ้ที่บ้านดูสดดูไลฟ์ด้วยเหรอเนี่ย
ดูไลฟ์ผู้ว่าตลอดเลยครับ
อ้าวเหรอเอาใส่ดิ ทุกคนก็เต็มไทยนะ ขอบคุณมากเลยพี่ดำ
เต็มที่
แล้วหลานได้มาเหรอ
ค่ะเอาส่งกลับบ้านแล้วค่ะ
ไอ้ thank you เหรอ
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็เดี๋ยวจะเปิดเทอมค่ะ
อ๋อ
เขาพอดีที่เขาสนิทเพราะว่าเอาเขาไปช่วยฝึก
ฝึกไอ้นี่เหรอไอ้ตัวแรกไอ้ตัว
คิวเนี่ยค่ะ
ชื่ออะไรนะตัวนั้น
เล็กจิ๋วค่ะ
เล็กจิ๋ว
ใช่ แล้วเราจะยิงทุกวันเลย
นี่เจอเพิ่มอีกเหรอเนี่ย เจอเพิ่มอีกไหม
กำลังเก็บ
อะไรนะ
เศษชิ้นส่วนครับที่กระจุยกระจายแล้วเก็บตามหลังครับ เพราะมันจะเป็นเศษชิ้นเล็กชิ้นน้อยครับ
ตรงนี้คือทางทะลุเข้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ได้จะมีตามไหมนะ
ทางเชื่อมครับ
ต้องเปิด
ทางเชื่อมเนี่ยเราคาดหมายว่าจะมี ร่าง
ขอบคุณมากนะน้อง นี่ก็เก็บรายละเอียดอาจจะมีรายละเอียดที่ตกค้างอยู่บ้างก็เก็บกันก่อนแล้วเดี๋ยวก็ลุยต่อนะค่อยๆไป เสียดายโน้ตไม่อยู่เนี่ย ไอ้โน้ตกลับบ้าน ไม่เป็นไร
เพราะว่าถ้าอยู่มันก็จะเร็วขึ้นครับ ถ้าได้โน้ตอีกคันหนึ่ง
อ่ะโอเคครับทีนี้ก็ปล่อยพวกเราดูตัวต่อไม่เป็นไรแล้วพวกเรา ก็ส่งกำลังใจมาให้ทีมงานเขาหน่อย แล้วก็ส่งเพื่อนเพื่อนเรากลับบ้านนะทุกคนที่นี่คือเพื่อนกันหมดแหละ นะแล้วเราก็ไม่ได้รังเกียจอะไรเลยเพราะว่าทุกคนสุดท้ายก็ต้องลงเอยอย่างนี้แหละ ใครไปก่อนไปหลังกันเองอ่ะนะผมว่าก็เป็นเครื่องเตือนใจว่าอย่าประมาทนะในชีวิตเราอ่ะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ภายในชั่วพริบตาฮะ คนที่เหลืออยู่ก็สู้กันไปนะ อย่ายอมแพ้ คนที่ไปเขาก็ไปดีแล้วนะเราก็มีหน้าที่พาเขากลับบ้าน ก็ให้เกียรติเต็มที่ครับทุกคนนะ ว่าทุกคนก็มองว่า คนที่เสียชีวิตก็เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกับเราอ่ะ ไม่ใช่คนอื่นคนไกลเลย อ่ะโอเค เริ่มละเดี๋ยวค่อยดูไปนะ เขาจะดูจากชิ้นส่วนที่ตัดขึ้นมาก่อนว่ามีอะไรไหม มาถูกทางแล้วเฮ้ยพี่ไอ้วุฒินะ ฮะ มาถูกทางแล้วเอา
เหลือเลขตัวเดียวแล้วท่านว่า
เหลือ9เหรอ ไม่ผมว่าตัวเลขเนี่ยมีตัวเลขที่ไม่ที่เกินด้วย เพราะตัวเลขบางคนผมว่าก็ไม่ใช่
ใช่ครับ
มันไม่อยู่ใน record ไง ก็อาจจะไม่ครบนะ
ก็พี่ใหญ่เขามีมากอยู่แล้วฮะก็หาตามพี่ใหญ่ก็
เออ
ใช่ครับ
นี่หน่วย K9 ก็เต็มที่ K9 เป็นผู้เจอวันนี้ โอเคครับเหลืออีกมา9ฮะ เหลือเลขตัวเดียวนะ9หรือ10เนี่ยแหละประมาณนี้ครับ นะ ก็ไม่เข้มแข็งเราแล้วไปก็เห็นแล้วก็เศร้าใจจริง ก็เหมือนเราเห็นคนในครอบครัวเลยเพราะมันก็อยู่กันมานานนะพยายาม ก็เสียดายที่เข้าไปถึงไม่ทันเนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่ง่ายๆนะแต่ก่อนใช่ไหมสูงขนาดนู้นเลย กว่าจะเอาลงมาขนาดนี้ถึงจะเจอเขาได้โอ้โหมันไม่มีทางเลยไม่รู้จะเข้าไปยังไงข้างๆเข้าไม่ได้ข้างๆก็ออกมาไกล เข้าไม่ได้จริงนะ ก็จนปัญญาจริงนะที่จะทำให้เร็วกว่านี้
อาคารที่อยู่ครับ อันนี้ที่เราเจอคืออยู่ตรงนี้เขาออกบันไดมาแล้ว
โอเค
ออกมาแล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อที่เข้าอาคาร ตอนนี้เราเจอหนึ่ง เจอตรงนี้นะครับนี่ประตู
ทีมงานก็พร้อม100%นะคนงานไม่น้อยลงเลยนี่มีฝุ่นมาก็คอยฉีดเลยคนก็คอยนั่งฉีดอยู่
มันหอสองประตูที่ประตูที่หนึ่งแล้วก็มาหอประตูที่สอง ใช่ครับตอนนี้ผมกำลังขุดตามบันไดเข้ามาอยู่ มันก็เลยเจอเรื่อยๆ ครับ แล้วถ้าผมพ้นบันไดก็จะเป็นที่เที่ยว ก็จะเจอ ครับแล้วก็ตามรายทางเนี้ยขึ้นมาทางนี้ ก็เจอ แต่นี่ SP3
อ่ะเดี๋ยวพักก่อนนะเดี๋ยวไปประชุมก่อนนิดนึง
ได้ครับ
ก็สงสารผู้เสียชีวิตเหมือนกันนะแล้ว
ตรงนี้ครับ
ก็ภูมิใจกับคนที่ทำงานที่เขาตั้งใจทำงานแบบปิดทองหลังพระจริงๆอ่ะไม่มีใครรู้เลยว่าใครอยู่ที่ไหนไป
ผมจะไล่
แต่ทุกคนทำงานแล้วก็ไม่เกี่ยงไม่ได้รังเกียจอะไรเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็เราก็จะลงเอยทุกคนแหละนะเลยว่าใครไปก่อนไปหลัง คนที่อยู่ก็ต้องสู้กันไป โอเคครับพวกเรา มีอะไรเดี๋ยวจะอัปเดตทีนะ ก็สุขสันต์วันแรงงานวันที่พาแรงงานกลับบ้านได้หลายคนเลยนะ
ถ้านายจำได้
โอเคครับ
ครั้งแรกที่ผม ลงมา